ฮารี่สลบไปอยู่หลายวันเขาก็ตื่นขึ้นมาฮารี่ใช้เม็ดยาจู้จีมากเกินไปต้องได้รับการปลดปล่อยพลังไม่อย่างนั้นระเบิดแน่เขาจึงฝึกเคล็ดวิชาตำรากระบี่ชิงหยวนเพื่อปลดปล่อยพลังขั้นแรกกระบี่แข็งแกร่งและแหลมคมขั้นสองกระบี่กลายเป็นโล่ป้องกันขั้นสามกระบี่เปล่งแสงเป็นเงาและขั้นที่สี่ขั้นจู้จีขั้นสร้างรากฐานจากนั้นฮารี่ก็บินกลับมาพบกับอาจารย์อาอูที่บอกว่าไม่ต้องเรียกอาจารย์แล้วเรียกศิษย์พี่ดีกว่ายินดีด้วยที่ฝึกฝนขั้นจู้จีสำเร็จ ฮารี่บอกว่าตัวเขาได้ฝึกวิชากระบี่ชิงหยวนถึงขั้นที่สี่ศิษย์พี่อูจึงว่าไม่มีใครสามารถฝึกเกินสามขั้นได้และเล่าต่อถึงตำรานี้ว่ามาจากสำนักเทพแต่หุบเขาห่วงเฟิงมีแค่ส่วนเดียวทำให้ฝึกขั้นที่สี่แล้วก็ปลดปล่อยพลังได้ยากทุกครั้งที่เลื่อนขั้นล้วนต้องสูญเสียพลังและรวบรวมพลังใหม่หากจะฝึกให้ได้ทั้งเล่มต้องค่อยๆแก้ไขและปรับปรุง ฮารี่มารายงานความสำเร็จต่อท่านเจ้าสำนัก ท่านเจ้าสำนักกล่าวชมเชยฮารี่และก็ได้มอบธงหุบเขาหวงเฟิงให้เพื่อใช้เปิดทางถ้ำเซียนเพื่อฝึกตน สัตว์วิญญาณตำหนักกิเลนนำทางฮารี่ไปสู่ถ้ำ สถานที่นี้คือตาน้ำพุจากธรรมชาติซึ่งไม่ค่อยได้พบเห็นเท่าไหร่นักและตำแหน่งที่ตั้งก็ยังถูกซ่อนเอาไว้ช่างเป็นถ้ำที่เหมาะสมสำหรับการฝึกบำเพ็ญเพียรจริงๆฮารี่จัดการตั้งแนวป้องกันขอบคุณเจ้าสัตว์วิญญาณตัวน้อยก่อนที่จะปล่อยให้มันกลับไปสู่ตำหนักกิเลน แต่แล้วมันก็กลับเข้ามาอีกครั้งทำให้ฮารี่รู้ว่าเขตแนวป้องกันของตนนั้นใช้ไม่ได้ผลฮารี่จะต้องหาเขตแดนที่ทรงพลังกว่านี้เพื่อป้องกันที่นี่ให้ปลอดภัย ฮารี่จึงเดินทางมาที่ชานเมืองมหานักเวทที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของเทียนซิงฉีหวินเซียวฮารี่นำหญ้าวิญญาณพันปีเพื่อมาแลกกับของในร้านเป็นอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยแต่เมื่อฮารี่เดินดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่ถูกใจเลย ฮารี่ต้องการค่ายกลที่ทำให้ประสาทการรับรู้สับสนฉีหวินเซียวจึงโชว์ค่ายกลกลับตาลปัตรทั้งห้าแห่งความสับสนไม่เพียงแต่สามารถรบกวนอวัยวะประสาทสัมผัสมันยังสามารถป้องกันการโจมตีทั้งหมดของผู้ที่มีระดับขั้นแตกหน่อขึ้นไปพอที่จะบรรจุกลุ่มทหารที่มีขนาดเล็กได้นอกจากนี้ยังปกคลุมเขตขนาดเล็กได้ด้วยแต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จมันยังใช้ได้แค่พลังเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเจ้าของร้านขอเวลาหนึ่งเดือนมันจะต้องสำเร็จแน่นอนเพื่อแสดงความจริงใจชีวินเซียวจะมอบอาวุธที่ทำขึ้นให้ฮารี่รอให้สร้างค่ายกลเสร็จค่อยเอามาคืนฮารี่เปิดตำราอ่านดูบางสิ่งก็ล่วงลงมามันมีชื่อเขียนว่าซินหรูอินแล้วตอนนี้ก็จบลง